สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะแม่นิตาจะมา พูดถึงการทำ YouTube นะคะ พูดถึงการทำ YouTube สำหรับ ช่างนะคะสำหรับช่างตัดผมชาย ช่างเสริมสวย แล้วก็หมอนวดไทยนะคะ อีกอย่างก็คือ ไพ่ยิปซีนะคะ ทั้งหมดศาสตร์นี้อยู่ใน เซตเดียวกันเลยนะคะ ที่แม่ตาเนี่ยศึกษาเล่าเรียนมานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะแม่ตาก็จะขอแนะนำตัวเองนะคะ ก็คือแม่ตาเนี่ย ไปเรียนตัดผมชายตั้งแต่อายุ สิบหก ปีนะคะ แล้วก็เปิดร้าน ตัดผมชายมานะคะ ตั้งแต่ตอนไปเรียนจบเลยนะคะ ทั้งไปตัดผมในร้านของโรงเรียนนะคะ ที่เปิดเป็นร้านของวิไลเทคนิคนะคะ แล้วก็ มาเรียนเสริมสวยนะคะ แล้วก็เปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่เคหะบางพลีนะคะ เป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปีนะคะ จาก ช่วงนั้นก็จะไปเรียน นวดไทยนะกับอาจารย์แววนะคะ แล้วก็ไป ศึกษาไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะ เป็นเซตเดียวกันที่อาชีพช่างอย่างเราเนี่ยจะทำได้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะเพิ่มรายได้หลายๆทาง แล้วก็ ทำให้ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ เราก็จะมีความสุขนะคะ แบ่งปันนะคะ ช่วยเหลือคนนะคะอ่าอันนี้มันเป็นงานบริการเป็น งานอาชีพของเราที่เราจะทำนะ วันนี้ก็มีอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่แม่ตาทำแล้วก็ตอนนี้ผ่านกฎมาแล้วนะคะ ก็คือ YouTube นะคะ มันเป็นอาชีพที่ตอนนี้มันเป็นอาชีพเสริมนะคะ แต่ต่อไปเนี่ยแม่ตาคิดว่ามันจะเป็นอาชีพหลักของเราได้เลยนะคะ YouTube แม่ตาก็จะมาเชิญชวนเพื่อนๆช่างนะคะ ช่างเสริมสวย ช่างตัดผม นวดไทยนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่ ศึกษาไพ่ยิปซีนะคะ มาทำ YouTube เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เราทำง่ายมาก มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ มีกล้องในโทรศัพท์ เราก็สามารถทำได้แล้วนะคะ แล้วก็ มันจะเป็นผลดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทุกๆคนเนี่ยอยากจะรู้อะไร อยากจะได้อะไรเนี่ย ก็เข้ามาดูคลิปใน มือถือกันแล้วนะคะอ่า มันจะเป็นเทรนด์ต่อไปที่ยังอยู่อีกนานนะคะ เอาวันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ แม่ตาจะมาชวนเพื่อนๆช่างนะคะ มาทำคลิป นะมาทำคลิป เพื่อ มาทำคลิปลง YouTube นะคะเพื่อที่จะมีรายได้หลายๆทางนะคะอย่างแรกเลยอย่างที่หนึ่งก็คือรายได้จาก AdSense นะก็คือถ้าเราทำผ่าน หนึ่งพัน ชั่วโมงและสี่อ่า ขอโทษค่ะ หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้เป็น partner กับ YouTube ได้นะคะ อย่างต่อไปก็คือเราสามารถโปรโมทร้านของเราโปรโมตตัวของเราโปรโมทอาชีพของเราได้นะคะ ต่อไปก็คือ การขายสินค้านะคะเราจะมีช่องทางการขายสินค้านะคะถ้าเราทำไปเนี่ยเรามีแฟนๆติดตามเราเนี่ย เยอะแล้วเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะขายสิ่งที่เราทำอยู่นะก็คือ ปัตเตอร์เลียนนะคะหวี น้ำยา กรรไกร ทุกๆอย่างเลยที่เราใช้ในร้านนะคะเราสามารถที่จะนำมาเป็นสินค้าขายได้เลยนะคะเพราะว่าเพราะอะไรคะเพราะเรามีความชำนาญมีความรู้รู้จริงนะคะว่า กรรไกรยี่ห้อนี้ปัตเตอร์เลียนยี่ห้อนี้เนี่ยตัดแล้วเป็นยังไง อันนี้ใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแนะนำได้นะคะอันนี้เป็นข้อดีนะคะที่เราจะไม่ต้องมานั่งรอลูกค้าแล้วนะคะถึงเรามีลูกค้าน้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะขายสินค้าหรือว่า ติดป้ายดูไพ่ยิปซีนะคะ ทุกๆอย่างเลยค่ะเราสามารถที่จะทำได้หลายอาชีพหลายอย่างเลย ในงานบริการนะคะ อ่ะ วันนี้ แม่ตานอกเหนือจากที่จะมาชวนทำ YouTube แล้วนะคะแม่ตายังจะมาแนะนำวิธีการถ่ายคลิปนะคะถ่ายคลิปสำหรับช่าง ช่างทำผมนะคะ ช่างทำผมช่างตัดผมชายหรือว่านวดเนี่ยนะคะเราจะถ่ายคลิปยังไงนะคะให้คนสนใจนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆที่รักเนี่ยต้องทำ ทำตัวเป็นคนดูคลิปก่อนนะคะเราอย่าเพิ่งทำทำตัวเป็นแบบคน ถ่ายคลิปนะคะทำตัวเป็นคนดูคลิป ถ้าเราอยากจะดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย เราอยากดูแบบไหน นะเราอยากดูคลิปในลักษณะไหน แม่ตาเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะคะอยากจะดูเพื่ออยากเห็นว่า ทำอย่างไร ร้านนี้ทำอย่างไร คนคนนี้เขาทำอย่างไรเขานวดอย่างไรนะคะเขาตัดอย่างไรเขาสระผมอย่างไรนะคะอยากจะเห็นนะคะเพื่อที่ว่า ถ้าเราชอบ เราก็จะไปทำที่ร้านนี้เราจะไปตัดที่ร้านนี้นะอ่าอยู่ใกล้อยู่ไกลถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราจะต้องไปเพราะเราเนี่ยมาติดตามแล้วเรามารู้การขั้นตอนของเขาแล้วเราชอบนะคะถูกจริตกับเราเราชอบนะคะหรือ ไม่ก็ มาดูเพื่อการศึกษานะคะเพราะว่าบาง เพื่อนเพื่อนบางคนน่ะอยากจะ เรียนรู้อยากจะรู้ว่า เขาตัดยังไงทรงนี้เขาตัดยังไงเขามีวิธีการยังไงเขามีวิธีการใช้ปัตเตอร์เลียนใช้หวียังไงนะคะใช้ตัวหนีบผมยังไงหนีบลักษณะไหนถึงจะผมถึงจะเงาผมถึงจะตรงนานผมจะไม่คืนตัวยืดผมยังไงนะวิธีการยืดยังไงไม่ให้ผมเสียนะคะวิธีการนวดยังไง นวดรุนแรงไหมนวดเจ็บหรือเปล่านะคะอ่ะ เราเนี่ยให้โฟกัส กล้องของเราเนี่ย ช่วงที่เราทำงานช่วงที่เรากำลังตัดผมเนี่ยนะคะให้โฟกัสกล้องจับไปตรงนั้นเลยนะคะให้มีรายละเอียดนะคะอย่างเช่นเราก็กำลังใช้ปัตตาเลี่ยนไถผมไปเนี่ยนะคะ ลองทรงสูงเนี่ยอยู่เป็นลักษณะไหนเราจะตัดยังไงก่อนวิธีการตัดตัดยังไงก่อนใช้กรรไกรยังไงใช้หวียังไง ใช้กรรไกรซอยยังไงนะคะ ซูมกล้องให้ลูกค้าดูเข้าไปชัดๆเลยค่ะ เรา เราพยายามที่จะตั้งกล้องหลายๆมุมนะคะอาจจะเป็นอะไรที่ เราต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะคะแต่เราเนี่ยสามารถถ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราต้องเบลอหน้าลูกค้านะคะแล้วก็เราพยายามที่จะถ่ายข้างหลังลูกค้านะคะแต่ถ้ากล้องเนี่ยผ่านไปเห็นกระจกข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเบลอหน้าลูกค้าก่อนที่เราจะอัพคลิปนะคะเพราะว่า ต่อไปมันเป็นกฎของ YouTube กฎหนึ่งแล้วค่ะว่าต้องรักษาความเป็นส่วนตัวนะคะของ แขกของลูกค้าของเราถึงจริงๆแล้วถ้าเรา ถ้าไม่ใช่กฎของ YouTube เราก็ต้องทำนะคะ อ่ะ แล้วก็ก่อนอทั้งหมดเนี่ยเราทำคลิปเนี่ยนะคะ เราสามารถทำได้ตั้งแต่ลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเลยนะคะเราก็จะบอกว่า เราขอ เราเป็นยูทูบเบอร์นะคะเราขอทำคลิปนะคะลง ลงลง YouTube นะคะแต่ว่าเราก็จะ สงวนสิทธิ์ก็คือเราจะไม่ให้เห็นหน้านะคะเราจะเบลอหน้าหรือไม่ก็ ถ้าลูกค้าบางท่านที่เขาไม่อนุญาตนะคะเราก็ เราก็ ไม่ต้องถ่ายทำนะคะอันนี้เราอาจจะ เอาไว้ถ่ายทำคนที่เขาอนุญาตนะคะหรือว่าคนที่สนิทกับเรานะคะ แต่ส่วนมากแล้วลูกค้าเขาจะไม่ ไม่สนใจนะคะอันนี้นะไม่สนใจแต่เราก็ต้อง ให้เกียรติลูกค้านะคะ ก็คือมีการบอกลูกค้าก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ การงานบริการของเราทำยังไงนะคะ คนอยากเห็นนะคะ คนที่อยากจะเข้ามาในร้านของเราเนี่ย เขาอยากจะเห็นก่อนว่าเราอะบริการลูกค้ายังไง ตั้งแต่ลูกลูกค้าเดินเข้ามาเลย คุณต้อนรับยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้เอ่อต้องการทำอะไรดีคะ สระไดทำผมทำเล็บ หรือว่าตัดเวลาตัดเนี่ยจะตัดยังไงคะ คุยกับลูกค้านะ มีการพูดคุยกับลูกค้า ให้ ให้เราเนี่ยมั่นใจว่าลูกค้าต้องการสิ่งที่เราอ่ะจะเสนอให้ลูกค้าจริงๆนะคะ เพราะว่าพอสำเร็จออกมาเนี่ย เราก็จะได้มีความเข้าใจตรงกัน และลูกค้าก็จะพอใจในสิ่งที่เราให้บริการนะคะ ก็คือการพูดคุยกับลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าคนนั้นเป็นลูกค้าประจำแล้วนะ ก็ ก็ไม่ต้องพูดคุยเยอะนะคะ อย่างเช่นร้านตัดผมชายเนี่ยก็จะรู้สึกว่าบางท่านที่เขาเวลาเขาจะเข้าร้านนะเขาจะเข้าร้านประจำนะคะ เขาจะไม่เข้าร้านอื่นเพราะเขาขี้เกียจขี้เกียจไปอธิบายแล้วว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรู้ใจกันประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าใหม่เนี่ยบางทีเนี่ยเราจะต้องพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยให้เสียเวลาสักนิดนึงแต่เราจะได้ใจลูกค้าคนนั้นนะคะ ก็คือพูดคุยนะคะว่าชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนอ่า ปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้ก็คืออะไรนะเราต้องคุยให้จบเลยนะคะว่าลูกค้าตอนนี้อยากจะได้ผมแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่า นะคะ อ่าวันนี้นะ แม่นิตาก็ คิดว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อ ช่างเสริมสวยช่างตัดผมชายแล้วก็หมอนวดไทยนะคะหมอนวดไทยอย่างเราๆเนาะ อ่ะแม่นิตาจะ เอาคลิปดีๆมีสาระนะคะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆที่รักเนี่ยได้ชมกันทุกวันเลยนะคะเข้ามาติดตามนะมาติดตามแม่นิตาถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่แม่นิตาเนี่ยพูดในคลิปนี้นะคะให้ความรู้นะคะให้คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปเลยนะคะแม่ตาจะมาตอบคำถามเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ แม่ตาเนี่ยอยากจะมาบอกนะคะว่า ช่างอย่างเราต้องทำ YouTube แล้วนะคะเผื่อไว้หลายๆทางเลยค่ะ อ่าวันนี้ก็ แม่ตาก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ตาจะมาพูดถึงการ จัดร้านยังไงให้ลูกค้าเดินเข้าร้านนะคะ ให้ลูกค้าเข้าร้าน ทำผมเนี่ยนะคะได้วันหนึ่ง ห้าหมื่นบาทนะคะแม่ตาทำมาแล้วนะคะ จัดร้านตามฮวงจุ้ยนะคะมันมีวิธีหลายวิธีเลยนะคะแม่ตาจะมาแชร์ตรงนี้ให้หมดเลยค่ะ อ่าวันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะติดตามแม่ตาไว้เลยนะ สวัสดีค่ะ